โอเคครับ Test รถดั้ม 1573 นะครับ ก่อนจัดส่งของคุณล้วน ศรีบุญนะครับ จากทางร้านของเล่นลิขิตนะครับ โอเค แบตเตอรี่ใส่ไปแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ไฟติด แล้วเราก็มาเปิดที่รีโมทนะครับ เขาจะจูนหากันเอง โอเค เปิดไฟ อันนี้ดั้มยกขึ้นลงนะครับ เปิดเสียง ปิดเสียง ไฟนะครับ ลง โอเค ระบบเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยว ซ้าย ขวา ไฟติดนะครับ ระบบเดินถอยหลัง เดินหน้า โอเค เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ ไฟท้ายติด โอเค ถอยหลัง ไฟหลังติด เดินหน้าไฟหลังก็ติด โอเค Test พอประมาณนะครับว่าทุกอย่างใช้งานได้